ใครเลยครับเนี่ย หืม
ว้าย
หืม
เนี่ย
ครอบครัวตัวลายครับ ไม่รู้ใครเป็นใครเลยครับเนี่ย
โอ้ยเนี่ย
ฮะ
เขาดูแล้วเขา
มาเฟียไปนั่งกับพ่อไป นั่งกับพ่อแล้ว ไม่รู้ใครเป็นใครเลยครับ ไป
เช็ดตาไม่หลบน้ำตาไหล กระดาษเช็ดตาเลย
ไปแล้วแล้ว ไม่รู้ใครเป็นใครเลยครับมาเฟียไปนั่งนี่แล้ว แล้วแล้ว พอเรียกมาเฟียไปสิ
มาเฟียมาแล้วมาโอ้ยบ้า
เอออ่ะมาเฟียไปแล้ว
พี่โรยใส่เสื้อแล้วหงอยมาก
เฟีย
พี่โรยไม่ชอบ
นั่งทำอะไรกันครับ นั่งทำอะไรกันครับ รอพ่อนะครับ ว้าวเสื้อใหม่ใครเอ่ยเสื้อใหม่มาแล้วค่ะ เสื้อใหม่มาแล้วนะคะ โอ้โห พ่อเทเลยอะไรอ่ะของใครอ่ะ โอ้โห โอ้โห รางวัลนะครับเอา
โอ้ยตัวเล็กเนี่ย ไม่ตัวเล็กเนี่ย
ราง ไม่เล็กอ่ะของมาเฟียไซส์เล็ก รางวัลคนเก่งนะครับเนี่ยครับรางวัลบอกหวยถูกนะครับ เยอะมากเลยครับอ๋อพี่รวย
เนี่ย เสื้อแบบนี้หล่อมากครับพี่รวย
เออคนละตัวครับคนละตัวครับ นะครับอือหือ
เห็นไหมเสื้อคู่ตลอดแล้วครับดูครับโอ้โหอันนี้ก็
โอ้โหนะครับนะครับ
เสื้อคู่ครับ
อันนี้
อ้าวอันนี้ไม่มีคู่เนี่ย
อันนี้สีแดงไงเออ
แอปเปิลกับบานาน่าแล้วลูกอ๋อ
เออ
อ๋ออันนี้ก็คู่ครับ
อือหือวันนี้ใส่โอ้ใส่เสื้อลายเหมือนพ่อดีกว่า ว้าย อันไหนลูกมาเฟียใส่ตัวไหนลูก มาเฟียตัวไหนคะมาเฟียเลือกก่อนค่ะ ตัวไหนลูกโอ้โหอันนี้ครับ
เนี่ยตัวนี้รอเหมือนพ่อเลยรวย
อันนี้ใส่เหมือนพ่อแล้วครับอันนี้ของไม่รวยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับใส่แล้วฟิตมากครับเนี่ยครับ
โอ้ยไม่หนูจะใส่เลย เอาเสื้อไอ้
เอาหนูจะเอาตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้อ่ะโอ้โหไหนไหนดูอ่ะ
หนูจะเอาตัวนี้ค่ะ เอาตัวไหนลูกเดี๋ยวแม่ใส่ให้ โอ้โหเนี่ยนะคะ
มาเฟียใส่ตัวนี้ดีกว่าอันนี้ของพี่ลูกเดี๋ยวฟันหัก
เออ
อันนี้อ่ะของของหนูอันนี้อ่ะ
พ่อใส่เป็นไหม นะครับนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ หล่อสวยทุกคนครับ ไอ้ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะดูพี่ดูพี่รวยกลัวมาแล้ว
โอ้พี่รวยไม่ชอบใส่เสื้อ
โอ้โห เนี่ยครับอือหือหนูจะเอาตัวนี้ครับพ่อ โหได้เยอะเลยครับ
อุ้ยเหมือนพ่อเลยเนี่ย
อือหือ
มาเฟียหาแบบนี้ไม่มีอะลูก มันหมดแล้วเออ
ตอนแรกหาแบบนี้นะครับแต่ว่าหมดแล้ว ไม่มีครับ หมดนี่นี่สองพันห้าเลยเนี่ย เด็ก อือหือ โหไหนดูไหนดูใครรอ
ไหนดู
ไหนดูโอ้โหเหมือนพ่อครับไหนดูใครรอ
พ่อไหน
โอ้โหมาเฟียไปเดินที่ลูก
ฮาโรเนซัน
ไปเลยตัวเตี้ยนะครับ ดูครับ
ป้อม
เออโอ้โห ไหนพาไปขนมมาทีเนี้ย ขนมรางวัลสิ ขนมรางวัลคนเก่งสิโอ้โห
ไหนดูสิเสื้อหล่อป่ะไหนมาใกล้ๆพ่อมา
สวยค่ะ
มาได้มา มาเร็ว
โอ้โหสวยค่ะ พารวยใส่เหมือนมาเฟียไหมลูก ใส่เหมือนมาเฟียไหม
มาแล้ว มาพ่อมา มากอดกันก่อน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับนี่ครับเสียอ้วนนะครับนี่ครับมาเฟียครับ
ไว้
อือหือ
เจ้าตัวนี้หล่อกว่าหล่อกว่าตัวนี้
ยังไม่ลองเลย ยังไม่ลองเลยอันไหนรอมาเฟียสวยไหมลูกสวยไหมคะ
มาเร็วมา โอ้โหมาหาพ่อกันเร็ว
มาเฟียสวยไหมคะ
ไหนขนมอ่ะ
ขนมอยู่ข้างในค่ะ
กินข้าวกันยัง
ยังขอกินขนมหน่อยค่ะ
ขอกินขนมคนละชิ้นมา
ขอกินขนมหน่อยค่ะ ให้รางวัลค่ะนั่นๆพ่อเพียวขนมแล้วอ้าว เสีย ไม่แอบตรงนี้ทำไมอะ ใส่เสื้อแล้วไม่แอบทำไมอะ เสีย <laughs> ไปแล้วค่ะ อ่ะมาเรียงแล้วขนมมายังคะโอ้โหเสื้อเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ ใส่เสื้อลายค่ะ อือ
มาเรากินข้าวกัน
มา
กินขนมกันลูก
โอ้โหสวัสดีค่ะขอบคุณกัน
ไอ้ชิ้นใหญ่ พี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
พี่ด้วยชิ้นเล็กลูกมาเฟียชิ้นใหญ่ พี่จะได้อ้วนพี่ด้วยอ้วนแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะกินข้าวละ กินนิดเดียวพอ
ดู กินดิ
อือดูครับดูครับดูครับ ดูผู้บ่าวเสื้อลายครับผู้สาวเสื้อลายครับ
ดูเสื้อพี่รวยนี่เสื้อพี่รวยนี่ต้องได้ผ่านนี้คืน
นะครับนะแพ็คทีมครับพ่อก็ลายครับอือหือครับ โอ้โหครับดูครับดูเหนียงครับ อะไรเนี่ย อือหือ
โอ้
สวยมากครับ
เป็น M L เหรอ
เบอร์ เอ็ม แอล
M L นี่ล่ะ
เหมือนกันครับ
M L กันเหรอ
เนี่ยครับ อือหือสวยมากครับ
เนี่ยแต่นี้พี่รวยใส่หล่อมากอ่ะยี่ห้อเนี่ย
ตัวนี้ด้วยครับเนี่ยครับ
โลโก้เนี่ย โอ้โหพี่รวยยังหล่อ
โอ้โห ยอดมากครับ
อันนี้เสื้อหน้าหนาว มาแล้วโอ้โห
อันนี้เสื้อหน้าหนาวครับนะครับมาแล้วครับ
มีหมวกด้วย
มีหมวกด้วยครับไว้ใส่ไปหาหมอครับ
แต่มีตัวนึงใหญ่มากเดี๋ยวเขาจะซื้อตัวใหญ่ให้ตัวแบบนุ่มๆอ่ะ
อืม โอ้ยนี่ค่ะสวยไหมคะหุ่นดีมากค่ะ
พี่รวยลองไหม
ลองเดี๋ยวลองให้พี่เลยด้วยนะเดี๋ยวลองก่อน
พี่รวยต้องลองฟิต ยังเดี๋ยวกินข้าวกัน
เออ ลองไหมลองใส่เหมือนน้องไหม
เดี๋ยวกินข้าวกัน
ใส่เหมือนน้องไหม
เดี๋ยว เอออีหลาใส่เสือลูก
เออ เฮ้ยสวยมากค่ะ
จะได้บ่ดื้อ